I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired yesterday.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DJ Max การช่างนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเวฟ110เอ้ย รีวิวรถเวฟ100นะครับ พูดผิดพอดีพูดติดปากเกินนะครับเจ้า110คือผมจะอธิบายต้นคลิปก่อนเลยนะครับว่าเจ้า110เนี่ย ล้อดำผมไม่ได้ขายไม่ได้ทิ้งให้ใครนะครับ ผมให้ย่าผมนะครับผมเพราะว่าย่าผมเขาก็ มีรถใช้ เพราะว่าตอนนั้นผมขับ110ใช่ไหมพอ110เขามา แล้วก็ผมก็ย่าเขาก็มีรถขับคันเดียว ในนี้บ้านผมอยู่หลายคนใช่ไหม คือบ้านผมก็มีแต่พวกแบบคนแก่ครับอะไรไม่ค่อยได้ ผมก็ เลยแบบ อาผมก็จะให้รถอยู่แล้วไง ผมก็เลยรถอามาดีฝ่าครับผม แล้วก็เอามา ทำครับ ส่วน110ของแต่งที่อยู่นั้นก็ พวกกองเลสพวก ของอะไรอยู่ในตัวรถออกหมดแล้วครับเหลือแค่ล้อกับหน้ากาก2อย่างที่ติดรถไปแล้วก็แฮนด์นะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันต่อครับผม เจ้าเวฟ100คันนี้นะครับ ผมก็เอามาแต่งในงบก็ถือว่าแพงนะครับ หลายอย่างก็ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นล้อโยโกนะครับ สีทองนะ อันนี้ซื้อมาในราคา800กว่าบาทนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะวันนั้นผม ไม่ได้ไปที่ร้านนะครับ เพราะผมไปซื้อมาให้เนาะก็นี่ครับผม โยโกสีทองครับ นี่คือของแต่งอย่างแรกนะครับผม ไปดูของแต่งอย่างที่สองนะครับ นี่ครับผมของแต่งอย่างที่สองนะครับ จะเป็นกองเปลือยนะ เพราะว่าเวฟตัวเก่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ คาบูนะครับ อันนี้กองเปลือยซื้อมาราคา60 บาทนะครับ60 หรือ 80เนี่ยผมก็ไม่รู้นะลืมแล้ว ดูของแต่งอย่างต่อนี่นะครับของแต่งชิ้นนี้นะครับ ราคา 1,000 นะครับ คือท่อนะ นี่ครับมีมอกนะครับชัดเจน อันนี้เป็นท่อของแบรนด์อะไรผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมจะขึ้นรูปมาให้ตรงนี้นะครับ นี่ รูปนะ เดี๋ยวดูคอท่อครับ ลูกอะไรผมไม่บอกนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทได้ฟังเสียงให้ดูนะครับคลิปหน้าและฟังเสียงเอาเองนะครับว่าลูกอะไรเนาะ ไปดูของแต่งอย่างต่อไปกันครับผมนี่ผมบังโซ่นะอยู่กับผมมาตั้งแต่ผมขับ110นะนี่ลองบังโซ่ ราคาบอน100 บาท มีรอยตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ นี่ ถ้ามีเสียงฝนขออภัยนะครับ เพราะว่าผมพูดไมค์ในห้องนะ โอเคผมดูของแต่งอย่างต่อไปครับ นี่นะครับของแต่งนะครับ ไฟหน้า LED นะครับ ดวง 140 นะครับ ดวงละ 140 นะ 2 ดวง คิดเอาเองนะครับ นี่ LED ครับผม โอเคครับ ของแต่งชิ้นนี้ครับ เกือบลืมนะ นี่ครับ จานเจาะนะครับ ซื้อมาในราคา 200 หรือ 300 นะครับผม ลืมนะ ขี้ลืมผมอะ นี่นะครับ จานเบรกนะครับ นี่ จานเจาะนะ โอ้โคตรสวยเลยนะครับ ดูว่าน็อตทองด้วยนะครับ นี่น็อตทองเขาแถมมานะครับ ไม่ได้ไปซื้อต่อนะครับ นี่ครับ สายเบรกก็เป็นสายเดิมเนาะ นี่ครับสายเดิม โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ของแต่งเจ้าเวฟ100โดยรวมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย หรือไม่ก็คลิปพรุ่งนี้นะครับ ผมจะติดเสียงท่อให้ดูครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย